สวัสดีตอนเที่ยงด้วยแล้วกันนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆนะคุณผู้ชมเนาะสำหรับตอนเที่ยงเราก็มาลุยกันที่ Siam855 อย่างเช่นเคยสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจที่นี่มีหลายค่ายเกมก็มาเลือกเล่นกันได้แล้วกันนะคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เรามาร่วมสนุกกันได้เลยที่ผมปักหมุดความคิดเห็นเนาะตอนเที่ยงจะเป็นเกมอะไรค่ายอะไรตามไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยจ้าโอเคผมเริ่มเป็นเกม Rainbow Jackpot หรือ Jackpot Rainbow ก็ได้นะฟีเจอร์คนแคระนำโชคนั่นเองครับก็จะมีการหมุนฟรีหมุนฟรีแบบมหาศาลการหมุนฟรีโอ้โหอันนี้เป็นเบียร์โบนัสนั่นเองครับนี่เป็นสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนนั่นเองครับอันนี้คือรายการจ่ายมากสุดนะสุดปลายจะเป็นวงกลมเลยนะเกมนี้มีทั้งหมดยี่สิบรายการจ่ายคือหลังจากตอนเช้าเนี่ยจาก พันสามร้อย แล้วขึ้นเป็นอาตีกลมๆคือ สองพัน คือได้มาหก หก หก เจ็ดร้อยอ่ะเราจะใส่ตาละยี่สิบแล้วกันมาต้องเอาหน่อยแล้วล่ะวันนี้อู้วายมากระตุ้นซะเยอะเลยนะครับโอ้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  ยี่สิบแปดโอ้โหอืมเป็นโอ้โหวายขาดแถวหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้เอาแล้วเอาแล้วอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหถ้าคือเวลาถ้ามันไม่มาเนี่ยผมนะเข้าใจว่ามันจะมีอะไรเดินออกมานั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โหตกใจเลยนะเนี่ยดีใจตลอดเลยคือฟีเจอร์เกมนี้คือมันจะเป็นตัวไอตัวคนแค้นนะเดินออกมานะแล้วมันก็จะมาช่วยเรานะเวลาฟีเจอร์ช่วยอะไรเงี้ยเนาะอืมคือมีจัดแท้ล่ะโอ้ยถ้าไม่มานี่เราแย่เลยนะเนี่ยเอาแล้วเหลือพันหกแล้วบาทนี่ฮึมหมุนฟรีนี่ได้ยากเลยถ้าได้เนี่ยโคตรดวงดีนะเนี่ยถ้าได้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรดวงดีโบโอ้โหไม่ได้นะน่ะศพข่าวเลียวเรา <laughs> ถ้าได้ก็ดีเกินโอ้โหเหลือพันห้านะครับตอนนี้ โอ้โหมาแล้วมาแล้วเดินอย่างนี้ เดินอะเออเออนึกว่าจะเดินหลอกเป่าเพื่อน ปูดอ๋อเป็นสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนนะครับ โอ้โหโหโห โอ้โหมาแค่นั้นอู้แต่มาเป็นไว big win ปะเนี่ยเออเป็นรางวัลใหญ่ไปเพื่อน โอ้ได้มาสี่ร้อยโอเคตอนนี้เท่าทุนเลยอะ โอ้โห เอาแล้วหมุนฟรีอืมโอ้ก็ยังบ่ได้เด้น่ะ เอาหมุนฟรีเออสิมาหมุนฟรีดุเธอเลยนี่ <laughs> หมุนฟรีบ่อยจริง พันเจ็ดอยู่ครับตอนนี้ โอ้โหนิ่งจัด บอกได้คำเดียวว่านิ่งเวอร์ <laughs> เฮ้ยค่าเลแท็กเกอร์มันต้องมาเยอะกว่านี้นะ อือหือ อ๋อทำไมมันคือบอกมาเลยวะ เอาแล้วพันสี่ละเด้อข้าวนี่ เอา โอ้ ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ้าวอืม หมุนฟรีโอ้อ้าว เออเข้าหมุนฟรีสักทีเว้ยสุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดเอาอันกลางเลยครับเราชอบเดินทางสายกลางนะ โอ้เก้าหมุนฟรีครับโอ้โหอันขวาสิบสามอยู่นะ อ่ะไปต่อกัน ฟีเจอร์ช่วยบอกเลยมันต้องเดินออกมาให้เยอะเลยนะครับ ถ้าเดินไม่เยอะนี่คืออาการเราแย่อ้ามาแล้วครับพูดถึง คือไม่มีพลาดแน่นอนออกมาจริงทุกครั้งแน่นอนครับถ้าออกมาตอนแบบว่าไอ้ฟรีเกมเงี้ย อู้ อู้ อืม โอ้โหได้มาหมวกนะครับ big win ไหมเนี่ยโอ้โหได้มาร้อยซาวเอง หนึ่งร้อยซาว พันสี่ โอ้โหโอ้โหเหลือครั้งเดียวนะโอ้ big win ไหมนี่ เท่าไหร่น่ะ เออโอเคโอ้โหเราเลิกเลิกเลิกครับได้เยอะแน่นอนแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับเราต้องเลิกเลยครับ ไม่ควรเล่นต่อเลยฮะ โอเคได้รางวัลรวมทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบเลยครับเรามาพันเก้าเนาะเราขึ้นไปสองไปอ่ะได้กันอะไรนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะผู้ชมก็เอาเป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกที่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันตอนเย็นเด้อ